สวดแล้วดีฟังแล้วได้คาถาถูกหวยมันสวดหรือฟังเป็นประจำเรียกโชคลาภเข้าตัวเรียกโชคลาภก่อนซื้อหวยจะเกิดโชคลาภปาฏิหารมีโชคลาภเข้าทุกทางทำให้ถูกหวยได้ลาบก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตวดวงดี เหนือผู hm ้อ ah ื ah ่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุท uh, ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะขวั โตอะระหโตสัมมาสัมพุทธะอิกะวิติอุเยะเยอุอากะสะนะชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุยอากะสะนะชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากาสะนณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะนณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะนณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากาสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ u ye a ye u a ka sa na cha li ti i ka wi ti u ye a ye u a ka sa na cha li ti i ka wi ti u ye a ye u a ka sa na cha li ti i ka wi ti อุเยะเยอุอากาสะณชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากาสะณชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากาสะณชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ

อุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากาสะณัชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติอุเยะเยอุอากสะณชาลีติอิกะวิติ อุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกวิติอุเยะเยอุอากสะณัชาลีติอิกกวิติ อุเยอเยอุอากาสะณชาลีติ